ครับ ก็จะมาแกะกล่องครับไปชมหนังแนวอีโรติกกันบ้างนะครับนี่ก็หนังของ Tinto Brass นะครับคนที่ทำคาริกูล่านะครับ นี่คือ Cheeky นะครับ เป็น โฟร์ เค Ultra เอช ดี บวก Blu-ray นะครับหน้าปกก็เป็นสาวเซ็กซี่เซ็กซี่ยืนอยู่นะครับด้านหลังจะเป็น Cheeky นะครับด้านข้างนะครับส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะบอกว่าเป็น New Line of Erotic Cinema in Ultra เอช ดี นะครับ โอ้โหก็เป็นอ่า for men and women alike อ่าก็มีเรื่องราวราวคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ก็เป็นเครดิตทีมผู้สร้างนักแสดงนะครับ หนังอิตาลีนะครับ เมื่อปี สองพัน ความยาว เก้าสิบเอ็ด นาทีนะครับอ่าเป็นอังกฤษครับ อิตาเลียน ภาษาอังกฤษอิตาเลียนนะครับ แล้วก็มีเป็นซับไตเติลด้วยนะครับ ระบบเสียงที่ให้นะครับ ก็จะเป็น ดี ที เอส เอช ดี Master Audio สองจุดศูนย์ นะครับ และ ห้าจุดหนึ่ง ด้วยเป็น ดี ที เอส เอช ดี นะครับ Aspect Ratio ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก ต่อ หนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหกหก ก็ภาพก็จะมีบาร์ดำสองฝั่งนะครับสองซ้ายขวานะครับ ไม่ใช่บนล่างนะครับ ประมาณนี้นะอันนี้เป็น O-ring สวมนะครับปกด้านในครับเป็น Cheeky ของ Tinto Brass นะครับ ปกหลังเนื้อหาก็จะคล้ายๆกับตัวปก O-ring นะครับด้านในอืมมีสมุดภาพด้วยนี่มาดูที่แผ่นด้านขวามือก่อนครับแผ่นแรกนะครับ บอกว่าเป็น Ultra เอช ดี นะครับพลิกดูด้านหน้าแผ่นนะครับ มีอยู่สองวงเป็นแผ่นที่บรรจุได้ หกสิบหก จี บี นะครับ แผ่นด้านซ้ายมือบ้างนะครับ Cheeky นะครับ มีอยู่สองวงครับ เป็นแผ่น Blu-ray ที่บรรจุได้ ห้าสิบ จิกนี่คือปกหน้าปกหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่นะครับ ผมเปิดดูด้านในแล้วก็ไม่เหมาะกับการเปิดให้ดูนะครับเอออืมปกหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาลองไปชมคร่าวๆนะครับหรือว่ามาเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ สวัสดีครับก็จะพามาชมด้านในของแผ่น โฟร์ เค เรื่อง Cheeky นะครับก็ถือว่าเป็นหนังแนวอีโรติกนะครับ ที่ทำเป็น โฟร์ เค ออกมานะครับ ซึ่งเป็นหนังเมื่อปี สองพันเนี่ยผมจริงๆผมเคยได้ดูหนังเรื่องนี้มา สิบ กว่าปีมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าผมตามผลงานของ Tinto Brass อยู่นะครับ ถ้าเข้าเมนูเข้ามาแล้วจะเจอหน้าเมนูแบบนี้ครับ มี Play มี Scene Selection มี Bonus Feature แล้วก็มี Setup นะครับ เข้ามาดูที่ Setup นะครับ ระบบเสียงที่ให้จะมีอังกฤษสเตอริโอ แล้วก็มีอังกฤษ surround นะครับ ซึ่งเป็น ดี ที เอส เอช ดี Master Audio นะครับ แล้วก็มีเสียงอิตาลีนะครับ อิตาเลียนนะครับ แล้วก็จะมีซับไตเติลให้ด้วยนะครับ ผมก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ส่วนใน bonus feature ของแผ่นแผ่น Blu-ray นะครับก็เป็นอ่า commentary นะครับ แล้วก็มี อ่าเบื้องหลังตัวหนังตัวอย่างต่างๆของ Tinto Brass เขา นะแล้วก็ใน scene selection นะก็จะมีอยู่หลายฉากอยู่เหมือนกันนะครับ จริงผมเปิดให้ดูไม่ได้ครับ หนังเรื่องนี้เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะ อ่าล่อแหลมนะครับ มีฉาก นูดค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่าเป็นเรื่องราวของหญิงสาวนามคาร่านะครับ ซึ่งเป็นคนรักสนุกในเรื่องพวกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีความเข้าใจผิดกับแฟนของตัวเองนะครับ ทางแฟนก็พยายามมาง้อแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ มีรัก สนุกไม่ผูกพันทั้งกลุ่มเลสเบี้ยนอะไรพวกนี้นะครับ ก็หนัง ทะลึ่งทะลึ่งอยู่พอสมควรนะครับ แต่ทะลึ่งค่อนข้างจะ นูดเยอะนะครับ ก็เป็นหนังมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ เพราะว่าบังเอิญไปเจอว่ามีแผ่นตัวนี้ผลิตออกมานะครับ มีการนำเข้ามานะครับก็เออเผื่อว่าใครอยากจะเปลี่ยนแนวดูหนังแปลกๆบ้างนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ ถ้าท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ